สวัสดีครับแฟนๆ YouTube Channel ดูมวย by ใหญ่ลำนารายนะครับโดยในเทปนี้ครับเป็นคิวของนักฆ่าซานต้านั่นก็คือจอมทองชูวัฒนะครับ ซึ่งสมัยจอมทองไปชกกับซานต้าหนแรกๆครับทางจอมทองนี่ปราบนักมวยจีนมาชิ้นเรียกว่าพ่ายราบคาบครับไฟนี้ก็เช่นเคยครับเจอกับหลีจ้วงจ้วงแชมป์วูซูซานฉวนหรือซานต้าครับที่เคยมาเสริมเคล็ดวิชามวยไทยถึงค่ายนอนาคศิลป์อยู่ในช่วงหนึ่งระยะหนึ่ง มาติดตามรับชมกันครับว่ามวยไทยขนาดแท้กับซานต้าไฮบริดใครจะอยู่ใครจะไป ฝากติดตามรับชมกันให้จบคลิปด้วยนะครับ ก่อนชมมวยครับทางช anel ของเราปรับเปลี่ยนการนำเสนอเล็กน้อยครับโดยทางท่านผู้ชมจะได้รับชมมวยกันเลยสำหรับสมาชิกสายบวกไม่อยากจะไหว้ครูนานส่วนสายข้อมูลครับทางประวัติของนักชกเราย้ายไปอยู่ในช่วงท้ายคลิปครับหรือแฟนๆสามารถใช้โปรแกรม Time Stamp เลือกเอาช่วงเวลาที่ต้องการจะรับชมกันได้เลยครับรับรองว่าความมันความเข้มข้นไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน ศึกคุนหลุนไฟครั้งที่ 60 นะครับจัดเมื่อวันที่ 23 เมษายน ปี 2017 ครับหรือ 2560 ครับ รายการนี้จัดขึ้นที่มณฑลกุ้ยโจวประเทศจีนครับ จอมทองชูวัฒนะครับเจอกับหลี่จ้วงจ้วงนักมวยชาวจีนนะครับ ทั้งคู่ชกกันในพิกัด 70 กิโลกรัมกำหนด 3 ยกกติกาคิกบ็อกซิ่งครับกรรมการเรียก คุยกันก่อนนะครับคุยกติกาคร่าวๆ ระวังหัวระวังไม่ให้ใช้ศอกนะครับแล้วก็ห้ามกอดรัดครับ ยกแรกจะ เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ ไล่ให้จอมทองเข้ามุมไปก่อนครับให้ไปเริ่มต้นที่มุมนะครับ ยกแรกเริ่มต้นขึ้นครับ จอมทองไฟนั้นนี่อายุ 28 ปีครับสูง 175 เซนติเมตรครับหลี่จ้วงจ้วง อายุ 21 ปีครับสูง 178 เซนติเมตรครับแม่มาถึงจอมทองนี่ก็ เดินจ้วงครับเดินขู่เลยครับ ตอนนั้นเป็นแชมป์ OPBF ไปแล้วนะครับเป็นแชมป์มวยสากลแล้วครับโอ้ยจ้วงลำตัวครับเต็มๆครับ ต่อยไม่พอเตะสาดไปอีกทีครับ ยังเดินปีเข้าหาครับจ้วงนำก่อนเลยครับ ต่อยล่างสลับบนต่อยบนสลับล่าง แล้วก็บางจังหวะดีๆก็มีแข้งซ้ายไปอีกครับ แม่จ้วงลำตัวครับเสียงดังฟังชัดเหลือเกินครับโอ้ยหล่นเลยครับเรียบร้อยครับหนึ่งนับ แม่เริ่มต้นยัง ไม่ถึงนาทีครับจอมทองมาดุมากๆครับไฟนี้ มาอย่างโหดครับ ไม่รู้จะรีบกลับบ้านที่ยโสธรหรือเปล่าครับดุเหลือเกินจ้วงลำตัวอีกทีครับ เดินขู่เลยครับ หลีจ้วงจ้วงนี่แกมาซ้อมมวยไทย ที่นอนนาคศิลป์มาแล้วนะครับเรียกว่าพอเป็นมวยมากแล้วครับสำหรับมวยไทย โอ้ย มีต่อยข้างบนกันครับแล้วหาจังหวะดีๆล่วงลงล่างครับล้วงลงล่างเลย รู้สึกจะเป็นช่วงเวลาที่หลีจ้วงจ้วงนี่แก แม่โอ้จังหวะนี้ครับพยายามจะหมุนตัว spinning back fist ครับแต่ติดการ์ดของจอมทองครับ อย่างเดินเข้าหาครับจอมทอง จ้วงลำตัวอีกทีครับจ้วงลำตัวเสร็จต่อยบนอีกโอ้มีเข่าด้วยครับ จังหวะนี้โดนทางนักมวยชาวจีนเหวี่ยงเข้าเชือกครับ ไม่รู้จะทำให้จอมทองนี่ โกรธหรือเปล่า เดินเข้าหาครับ โอ้ยอัปเปอร์คัตครับ แม่ นักมวยชาวจีนมีโยนเข่าลอยสวนมาครับแทงสวนแทงอะไรวะเทิร์นมาครับ โดนลำตัวอีกทีครับ โดนอีกทีครับโอ้ยแม่หนักๆเน้นๆครับจอมทองนี่ไฟนี้ต่อยไม่มีออมมือเลยนะครับแม่พยายามจะหมุนตัวใช้หมัดกลับหลังครับ จอมทองไม่สนครับ ทางด้านนักมวยชาวจีนครับตอนนี้นี่รู้สึกว่าจะมีเลือดกำเดาซึมแล้วครับเริ่มเจ็บแล้วครับเริ่มไม่เรียกว่าเริ่มเจ็บโอ้ยโดนดอกนี้ครับ พิงเชือกเลยดีกว่า แม่เหมือนจะไม่ไหวเลยครับเป็น แม่2 นาทีที่โหดร้ายเหลือเกินครับสำหรับหลี่จ้วงจ้วงครับ โอ้นับจนครบ10ครับเป็น KO นะครับเป็นน็อกเอาท์เลยนะครับ มาดแกนิ่งมากครับจอมทอง โคตรดุครับไฟนี้ต้องบอกว่าโคตรดุครับ ต่อยเหมือนรีบกลับบ้านที่ยโสธรครับหรือไม่ก็ แม่โกรธใครมาหรือเปล่าวะไม่รู้ครับ ดุมากๆครับไฟนี้ เป็นยกแรกที่หลี่จ้วงจ้วง ทนทุกข์ทรมานรับหมัดซ้ายมาแทบจะทั้งยกครับ โดนมีเข่ากับ แข้งแจมานิดหน่อยครับ แต่เกมโดยส่วนมากก็เป็นทางด้านจอมทองครับเดินนี่ต่อยบนสับล่างต่อยล่างสลับบนครับ หลี่จ้วงจ้วงในการปิดล่างก็โดนบนปิดบนก็โดนล่างครับ โหดเหลือเกินครับดูภาพช้าครับจังหวะนี้นี่แกลูดคามุมขาวครับมุมกลางนะครับ ปักโอ้โหดอกนี้ ครึ่งปากครึ่งจมูกครับลงดีกว่า เลือดกำเดานี่ก็ซึมมาตลอดครับ แม่เป็นไฟที่จอมทองโชว์ฟอร์มได้ โหดเหี้ยมเหลือเกินครับก็เข้าไปขอโทษขอโพยตามระเบียบครับ เพราะไฟนี้นี่ โหดเหลือเกินครับอย่างว่าครับนักมวยก็อย่างนี้แหละครับ ขึ้นมาบนเวทีก็ต้องรู้ชะตากรรมอยู่แล้วครับว่าจะต้องจบลงแบบไหน ก็ต้องสู้ให้เต็มที่ครับ แม้ว่าจะห่างชั้นเหนือชั้นกันเยอะขนาดไหนก็ต้องสู้ให้เต็มที่ครับ แล้วก็ไฟนี้ก็จอมทองก็ ทำได้ เรียกว่าเต็มที่ครับไม่มีออมแรงไม่มีออมมือครับเพราะว่าถือว่า นักมวยนี่ก่อนขึ้นชกนี่ต้องรู้ชะตากรรมนะครับว่า ถ้าไม่โดนเขาน็อก ก็ต้องน็อกเขาแล้วครับ เท่เลยครับจอมทอง เป็นชัยชนะแบบ KO ครับนานๆจะเห็นทีครับเป็นชัยชนะแบบน็อกเอาท์นะครับ ไม่ใช่ TKO Technical Knockout นะครับ จบเป็นที่เรียบร้อยครับยังไงก็หลังมวยจบครับก็อย่าเพิ่งปิดคลิปครับเรายังมีประวัติย่อๆของนักมวยทั้งคู่ครับดูเป็นเชิงอรรถและข้อมูลครับจะได้มีอรรถรสมากยิ่งขึ้นในการรับชมนะครับ ก็สำหรับนอกจากนี้ครับทางช่องเราก็ยังมีคู่มวยมันๆอีกหลายคู่ครับก็ สามารถกดดูได้ที่การ์ดด้านขวามือนี่เลยนะครับที่มีลูกศรชี้นะครับ เริ่มกันที่ประวัติของยอดนักชกชาวไทยกันก่อนครับ จอมทอง ชูวัฒนะครับ นักฆ่าซานต้าจากจังหวัดยโสธร เจ้าตัวเกิดเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคมปี 2532 โดยมีดีกรีเป็นแชมป์มวยไทยของเวทีมวยราชดำเนิน 4 พิกัดรุ่นเลยนะครับ รุ่น 118 ปอนด์แบนตัมเวทครับ 126 ปอนด์เฟเธอร์เวท 130 ปอนด์ซูเปอร์เฟเธอร์เวทและ 147 ปอนด์รุ่นเวลเตอร์เวทนะครับ แชมป์ WBC มวยไทย 2 พิกัดรุ่นครับ รุ่นเฟเธอร์เวท 126 ปอนด์และรุ่นไลท์เวท 135 ปอนด์ แชมป์สภามวยไทยโลกครับ WMC ในพิกัดเฟเธอร์เวท 126 ปอนด์ครับ ในส่วนของผลงานทางด้านมวยสากลครับ เจ้าตัวเป็นแชมป์ของสหพันธ์มวยภาคตะวันออกไกลและแปซิฟิกครับ OPBF ในรุ่น 130 ปอนด์ แชมป์สภามวยเอเชียคอนติเนนตัลในรุ่น 130 ปอนด์ แล้วก็ได้ โอกาสครับขึ้นชิงแชมป์สมาคมมวยโลก WBA ในรุ่น 130 ปอนด์กับเจ้าของตำแหน่งชาวญี่ปุ่นครับ ทากาชิ อูจิยาม่าแต่เป็นที่น่าเสียดายครับทางด้านของนักชกชาวไทยจอมทองเป็นฝ่ายแพ้น็อกในยกที่ 2 ครับ เกียรติประวัติอีกอย่างก็คือเป็นเจ้าของรางวัลนักมวยไทยยอดเยี่ยมของสมาคมผู้สื่อข่าวกีฬาแห่งประเทศไทยเมื่อปี 2547 นะครับ ปะทะกับนักมวยดังๆมาแล้วไม่ว่าจะเป็นสายยันน้อยกองพันราชสีห์ สิงห์ทองน้อยปอเตลกุล อนุวัฒน์แก้วสำริด เลิศศิลาชุมแพทัว สิงห์ดำเกียรติหมู่เก้า สเก็ตดาวเพชรพญาไทยรณชัยณราตีกุลแก้วแฟร์แท็กน้องโอไก่ย่าง5ดาวเพชรบุญชู FA กรุ๊ปปกรณ์ศักโยธินหรือแม้กระทั่งแสนชัย PK แสนชัยมวยไทยยิมก็ล้วนแต่เจอกับทางด้านของจอมทองมาแล้วทั้งสิ้นครับ เอาเป็นว่ายอดมวยในช่วงปีคริสต์ศักราช 2006 เป็นต้นมาครับ พิกัดถ้าเกิดได้กันหมดนี่จอมทองนี่เรียกว่าเจอมาแล้วทั้งนั้นครับ มากันที่ประวัติย่อๆของนักชกชาวจีนกันบ้างครับหลี จ้วงจ้วงครับนักชกชาวจีนครับเจ้าของแชมป์วูซู ซานต้าระดับประเทศในปี 2012 ครับหลายคนฟังแล้วก็อาจจะงงว่าซานต้านี่คืออะไรซานต้านี่เป็นคำในภาษาอังกฤษครับมันแผงมาจากคำในภาษาจีนครับก็คือซานฉวนครับ ซึ่งน่าจะแปลว่าประมาณว่าประลองยุทธนะครับเป็นการประลองยุทธครับเพราะว่าวูซูหรือกีฬากังฟูที่มีแข่งในระดับเอเชียนเกมระดับซีเกมครับก็จะแบ่งเป็น2ประเภท แบ่งเป็นถูลู่ก็คือเป็นประเภทไล่ลำนะครับแล้วก็เป็นประเภทซานฉวนก็คือประลองยุทธครับ ใน คำว่าซานต้าก็มาจากคำว่าซานฉวนซึ่งแปลว่าเป็นการประลองยุทธกันนั่นเอง เจ้าตัวหลังจากเป็นแชมป์วูซูซานต้าในระดับประเทศเมื่อปี 2012 ครับก็บินมาเสริม skill ทักษะมวยไทย ที่ค่ายนอนาคศิลป์จังหวัดสระบุรีครับซึ่งค่ายนี้ก็มีทางด้านของป๋ากิ่งทองนอนาคศิลป์และลูกชายครับเคนอนาคศิลป์ลูกชายบริหารงานอยู่ครับ หลังจากนั้นก็เคยขึ้นชกที่เมืองไทยมาแล้วครับ เคยชกถ่ายทอดสดทาง Workpoint มาแล้วด้วยในรายการซุปเปอร์มวยไทยครับเอาชนะคะแนนหลุยอันเบอร์โตนักชกเม็กซิโกไปนะครับ ภายหลังกลับ ไปเมืองจีนครับไปชกในสังกัดของคุนหลุนไฟเจ้าตัวปะทะกับนักชกระดับโลกเจ้าของแชมป์ K1 อย่างอันเบิร์ตคัตมาแล้วครับซึ่งอันเบิร์ตคัตเป็นอดีตแชมป์ K1 ชาวดัตช์ครับ ก็เจอมา3หนปรากฏว่าทางด้านของนักชกชาวจีนครับเป็นฝ่าย แทรกเอาชนะคะแนนอันเบิร์ตคัตมาด้วยหนหนึ่งนะครับ ก่อนรับชมวิดีโอครับทางทีมงานดูมวย by ใหญ่ลำนารายนะครับฝากกด Subscribe กดติดตามช่องนี้ด้วยนะครับทางทีมงานจะสรรหาวิดีโอสนุกๆมาให้รับชมกันอย่างต่อเนื่องครับ รวมทั้งกดแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมกันด้วย และหลังจากรับชมจบแล้วครับ แฟนๆสามารถแสดงความคิดเห็นได้ที่ช่องคอมเมนต์ข้างใต้คลิปนี้เลยนะครับที่สำคัญครับอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนจะได้รับชมกันอย่างทันท่วงทีเวลามีวิดีโอใหม่ๆเข้ามานะครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนครับกาแฟสอมวยไทยรสเข้มเตะปาก add ไลน์ไทเกอร์ตอง3นะครับและเมื่อพร้อมแล้วครับรับชมมวยกันได้เลยครับ